สวัสดีครับ f c และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับครับก็เมื่อวานนี้ไม่ได้ลงแนวทางให้เนาะนะครับเพราะว่าทางบ้านเขาจัดงานกันเนาะเสียงเพีงมันแทรกนะครับมันเป็นมันจะทําให้วีโอผิดดีกรสิ์นะครับก็เลยอัดคลิปไม่ได้นะครับก็เลยงดปล่อยแนวทางให้นะครับแล้วมาตามกันต่อเนาะวันที่4นะครับ เงวทางเราสามออคัคคีกับสามัคคี V A P นะครับ ดูสามกีวปในจุดวิน3สามหกส,สี่สองศูนยครับสามหกส,สี่สองศูน เป๊กเด่นนะครับเด่นก็สามกับหกก็จับไล่เลยนะครับอันนี้ผมเน้นได้ที่ไม่ได้เน้นี่ตัวใดตัวหนึ่งเนาะจับทั้งสองตัวเลยจะถ,ถามวอาผมชอบนยะผมชอบสามนะครับอันนี้สาม 34 32 30 64 62 60นะครับ3ตัวก็032กับ034 อันนี้น่ะที่เลข3นะครับ3ก็มี3ชุด3 4 3 2แล้วก็3 0นะครับกลับไปกันต่อที่ราวสมัคี vip จุดวิน4 6 3 5 1 น่าจะเป็นห้าศนะูนย์นะเดี๋ต่อไปก็เป็นห้าศูนย์นะครับเคล็บสองแนวทางชนกันที่เลขหกนะครับระวังเลขเก้าด้วยนะครับเลขหกใครเล่นใครนำไปใช้นะครับ ในเสียงผมไม่ค right? okay. like okay. okay. ่อยมีเหมือนเดิมเนอะนะครับก็เป็นบัตรกลับมาเล็กก็จับไม่เหมือนกันนะครับ6ชุดจับไล่เลยสี่สามสี่ห้0สสาหกห 啊 นะครับวินพิเศษเนาะวินพิเศษก็ได้36459นะครับ36459าเเล็ระวังบัล5กับ9นะครับเล็ 3, 6, 4, 5, 9, นให้กก็ระวัง9ด้วยเนาะนะครับใครที่รับเนวทตงก็แค็เอาไว้นะครับ กับตอนนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FFC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมดุกตันนะครับโชคดีนะครับในวันที่4เดือนหนึ่งปศ2568นกะครับก็ขอให้โชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับวันนี้ก็เสียงยังไม่เต็มที่เท่าไหร่นาอนะครับก็เสียงเบาก็ต้องกับขอตวทเข้าไปสมาชิกด้วยนะครับกับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสําหรับคลิปนี้สวัสดีครับ